ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับวง Pop Overdose แล้ว สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัส
ะ
ครับสวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็อีกหนึ่งสมาชิกไม่ได้มาครับ พี่เบสเล่นเบส
อ่า คุณมือเบสคุณมือ
ค่ะ
ครับผม
เบสนะ
อืม ค่ะก็อยากจะถามนิดนึงค่ะ เห็นว่าที่เรามาที่เนี่ยเนี่ย เพราะว่า Polar Bear Studio เนี่ยเป็นเสมือนอีกบ้านหลังที่สองของพี่ๆเลยจริงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับ เพราะว่าโดยส่วนส่วนใหญ่เวลาทำเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะต้องมาอยู่รวมกัน ก็คือจะต้องมา
อืม
คิดงานที่นี่คิดอะไรกันที่นี่ แล้วก็อุปกรณ์อะไรที่นี่ของเขาค่อนข้างพร้อม ก็เลยแบบว่ามารวมตัวกันที่นี่ ก็เหมือนกินอยู่กันที่เนี่ยครับ บางที อะไรประมาณนั้นครับ
ค่ะ ก็อยากถามว่าแบบมารวมตัวกันได้ไงคะ ความเป็นมาของวงเนี่ยยังไงเอ่ย
คือจริงๆแล้วโปรเจกต์ Pop Overdose เนี่ยมันมันมีมาตั้งนานแล้วแต่ว่าสมาชิกเนี่ยมันมันยังไม่ใช่ผมกับมือเบสคนล่าสุดอ่ะมันก็เป็นมีของพี่โตก่อนแล้วก็กับพี่คอนก่อนคือเขาจะทำโปรเจกต์ด้วยกันทีนี้เขาก็หาสมาชิก
อืม
ใช่ไหมแล้วก็หาสมาชิกตอนแรกก็มีนักร้องอยู่คนหนึ่ง
ใช่เป็นนักร้องคนเก่า
อ่าเป็นมีนักร้องอยู่คนหนึ่งนะครับ
ซึ่งเขาหน้าตาดีเกินไปครับ
หล่อเกินไป
ก็เลยให้ออก
มันไม่ได้ครับมัน
ก็ก็ก็เทรนเกาหลีไปนิดนึง
เป็นเกาหลี คือมันไม่เหมาะ จริงๆเขานิสัยดีโอเคครับ เพียงแต่ว่า
<laughs> อ่า
น้าไม่ผ่าน
taste taste ของเขากับของเราค่อนข้างจะแตกต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้แบบคอนเซ็ปต์ของ Pop Overdose นี่ต้องยังไงคะ หน้าตาต้องยังไง dreadlock อะไรเงี้ยเหรอ
หน้าตา หน้าตาต้องดูโหดร้ายแต่นิสัยจริงๆน่ารักครับ
เออ
จริงๆเป็นคนเพราะถ้าฟังเพลงคนติดตาม Pop Overdose เนี่ยจะรู้ว่าเพลงของเขาเราค่อนข้างน่ารัก
อ่าคือเรา
ค่ะ
พักอยู่ใกล้กันสถานที่มันก็แบบว่าทำให้เราเจอกันง่ายขึ้นสามารถ
ค่ะ
ใช่
ทำด้วยกันง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
เล่นดนตรีมันเหมือนกันเป็นสามีภรรยากันนะครับ
เฮ้ย
คือมันต้องอยู่ด้วยกัน
ในอีกในหนึ่งอ่าใน
ขนาดนั้นจริงๆก็คือ
อ่า
ในอีกในหนึ่ง
เปรียบเทียบว่ามันประมาณอย่างนั้นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าห่างๆไกลกันบางทีสื่อสารกันลำบากอะไรเงี้ยครับ
เออ ครับ
มันเลย
เหมือนกับว่าเวลาเราคิดอะไรได้เราก็ต้องแบบคุยกันตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไหม
ครับประมาณนั้น
ใช่แล้วโทรกิ้งเอ้ยมาเลยนะอะไรก็มาเลยแล้วเลย
แล้วก็มาเลยเหรอคะเราเคยแบบโทรแบบตีสองตีสามเนี่ยเคยปะ
ครับ
ก็เคยครับก็บ่อยครับ
จริงเหรอ
โทรมาโทรมา
แต่อันนั้นจะแต่อันนั้นจะมาไม่ได้มาทำงานแล้วครับ
เอาโทรมาโทรมาโทรมายืมเงินมั่งโทรมาอะไรมั่งตอนดึกๆนะก็ว่ากันไปครับ
อ๋ อ
อันนั้นจะไม่ได้มาทำงาน
อืมงั้นถามนิดนึงดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยสังกัดอยู่ค่ายไหนคะ
จริงๆก่อนหน้านี้ เริ่มต้นก่อนนะครับเราเริ่มต้นเราคิดว่าเราจะทำงานให้คนฟังแบบที่เป็นตัวเราจริงๆเลยไม่ต้องการค่าย
อ่ะ อืม
นะตอนนั้นก็วิ่งชนงานกันเอง ก็คือพยายามไปหาที่ดาวน์โหลด พยายามไปหางานวิ่งเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างเหนื่อยจริงๆ
ครับ
ก็เลยไปหาค่ายอยู่ ก็ได้ค่ายอยู่ค่ายหนึ่ง
ครับ
เป็นค่ายเล็กๆอินดี้
ค่ะ
อ่า
ก็ไปอยู่แล้วก็เข้าอีหลับเดิมอีก ก็คือเขาก็เริ่มจะปรับปรับเราบ้าง แล้วก็ทำงานกันไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยออกมาอีก
อืม
แล้วสุดท้ายก็กลับมาทำงานตัวเองอีก แล้วก็ลุยเองอีกเพราะว่าสุดท้ายแล้วรู้สึกว่างาน
ครับ
เป็นตัวเองสบาย
ศิลปะงานศิลปะเราเชื่อว่าถ้ามันทำให้มันดีอะครับ เดี๋ยวคนเขาก็จะเห็นเอง เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตุ้มตามเหมือนมาถึงมีสื่อมีอะไรอย่างนี้ครับแต่อยากให้ทุกคนค่อยๆซึมไป
อืม
แล้วก็รู้จักเรา
แล้วอยากให้อธิบายแบบแนวแนวเพลงของ Pop Overdose
ก็อย่างตามหน้าตาเลยครับน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยครับ
น่ารัก
ไหนครับ
มันจะมีเยอะครับ เราเราจะเน้นอย่างชื่อป๊อปเนี่ยก็คือเราเน้นเราหมายถึงอารมณ์ของเมโลดี้เพลงของเราเนี่ยจะฟังง่าย
ค่ะ
อ่า
ฟังเพราะไว้ก่อนแต่ว่าดนตรีเรื่องสไตล์เรื่องอะไรเนี่ยมันค่อนข้างคลุมถ้าถามว่า
เป็น popular ต้องป๊อป
Pop Overdose คืออะไรผมว่ามันคือความไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนมันอึมครึมมาก
ของ
แต่ว่ามันฟังแล้วมันจะเพราะ
อื
ครับ
แต่ว่าถ้าเรื่องสไตล์ถือถ้าคนชอบ
ม
heavy เฮ้ยมันจะวงนี้มันนึกถึง heavy อย่างเดียวเลยนะ แต่พอ heavy เราก็มีนะ หรือว่าจะป๊อปหรือบางทีอาจจะ dance มาเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบหลายๆแนวผสมกัน
ใช่มันคือความไม่ชัดเจน
ครับ
มันคือความอึมครึมอะครับ
ครับ
มันคืออารมณ์ที่มันค่อนข้างจะตามใจตัวเอง
คือมันเป็นมันเป็นอะไรก็ได้นะอารมณ์นั้นมากกว่าว่าเราเราอยากทำอะไรสมมติกับเพลงนี้อะไรเงี้ยเราเราเขียนขึ้นมาสมมติชื่อเพลงอะไรก็ได้ชื่อเพลงจุดจุดจุดก็ได้เราเอ้ยเราอยากได้ดนตรีแบบเป็นบอสซ่าว่ะเราก็ทำเป็นบอสซ่าเราอยากได้ดนตรีแบบร็อกเราก็ทำเป็นร็อกเราอยากได้แบบเป็นสามช่าก็คือสามช่าอะไรเงี้ยเราก็ทำของเราไปเราเราชอบในสิ่งที่เราทำออกมามากกว่า
มันคือความเซอร์ไพรส์ อยากให้ทุกคนเซอร์ไพรส์ว่า
คือคือเราไม่ได้ fix ตายตัวว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นแบบว่าร็อกเกอร์รุ่นใหญ่หรือเราจะต้องเป็นศิลปินลูกทุ่งชั้นแนวหน้า
ค่ะ
ใช่ใช่
อะไรอย่างนี้เรา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามคนถ้าเกิดว่าเป็นระดับที่คิดไปถึง commercial เชิงพาณิชย์นะครับ
ครับ
เขาจะไม่ชอบแนวอย่างนี้เพราะเขาจะบอกมันไม่มีความชัดเจน
อืม
อ๋อ
แต่เราก็บอกว่าก็ก็เราอยากทำตามใจอ่ะ
ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าเราอยากคิดเชิงพาณิชย์อยากได้เงินเมื่อไหร่ค่อยไปคิดแบบเชิงพาณิชย์ละกัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วสำหรับสี่หนุ่มเนี่ยแบบความชอบอะไรเงี้ยตรงกันไหมเอ่ย มีขัดขัดกันบ้างไหมคะเวลาทำงานอะไรเงี้ย
ก็ก็มีบ้างนะมีบ้างมีบ้างมันต้องมีบ้างเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะคนเรามันสี่คนมันก็สี่สมองสี่หัวใจมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ
เออ
แต่ส่วนใหญ่ผมผมจะเผด็จการนิดหน่อยครับ
ใช่เพราะเพราะส่วนใหญ่
คือถ้าผมชอบแล้วเฮ้ยดีแล้วเชื่อเรา
อ่า
คืองานงานส่วนใหญ่จะจะมาจากโตก่อนนะฮะ
ก็ บอสบอส ครับมาจากบอสก่อนเออ
ค่ะ
ก็เลยแบบดีเชื่อดิอะไรพวกนี้ก็ต้องทำใจยอมรับเอา
ใช่เพราะเพราะเวลา เวลาทำงานเนี่ยทำด้วยกันก็ทำด้วยกันครับแต่แต่สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วคนสรุปงานก็ต้องเป็นพี่โต
ค่ะ แล้วสำหรับที่มาของเพลงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็มาจากพี่โตเลยหรือเปล่า
มันมันมาเองครับบางทีมี feel ก็จับกีตาร์มาเล่นวาง loop กลองเช้าขึ้นมาก็มาฟังอีกที
ก็ได้เลยอืม
มันไม่ได้ดีหรอกครับ แต่มันต้องมาฟังอีกทีพอมาฟังอีกทีแล้วค่อยมาเคาะอ๋อเมื่อคืนเราอารมณ์นี้แล้วก็ค่อยใส่เมโลดี้แล้วก็ค่อยใส่เนื้อร้องเข้าไป
ค่ะ อืม
มันมาจากผมรู้สึกมาจากความเป็นจริง อารมณ์จริง ๆ มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราอยากได้เพลงอย่างเงี้ยเหมือนคนมาสั่งเรา
อืม
แล้วเราต้องพยายามตอบโจทย์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะแล้วสำหรับการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยากรู้ว่าแบบมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมเอ่ย
ปัญหาอุปกรณ์
อุปกรณ์อ่าอุปกรณ์
ไม่อุปกรณ์ demo จากที่บ้านก่อน เพราะถ้าถ้าจากของที่เนี่ยเขาโอเค
อ่า อ่า
แต่คือเนื่องจากว่าเราเงินน้อย
ก็
งบน้อย
อ่าห้องอัดแอร์เสียที่บ้าน
บางทีแอร์เสีย
อัดเพลงแอร์เสียอ่ะอัดกันร้อนๆถอดเสื้ออัดกันเลย อีกอย่างหนึ่งเลยของผมนี่ส่วนตัวเลยอุปสรรค
ยังไงคะยังไง
ตื่นเช้าฮะ
คือพี่ๆเขาจะเล่นกลางคืน
อ่าต้องเข้าใจไลฟ์สไตล์ด้วยเออ
อ๋อ
คือ
ไลฟ์สไตล์ทำงาน
ทำงานกลางคืน
จริงๆบอก
ทำงานกลางคืน
ตื่นเช้าไม่ไหว
บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีค่ายไม่มีอะไรเนี่ยการที่จะให้คนฟังฟังคุณเนี่ยให้หันมาฟังคุณมันยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องมีอาชีพประจำของตัวเอง
ทำงานกลางคืน
ค่ะ
ใช่
จะให้อยู่ดีมาหวังว่าจะต้องได้เงินซึ่งตอนนี้วงการเพลงต้องยอมรับว่าได้เงินยากมาก
อืม
อะไรอย่างนี้ครับก็เลยทุกคนก็จะมีงานเขาก็จะเล่นกลางคืนกันแล้วเวลาผมผมไม่ได้เล่นไงผมก็จะนัดเขาเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ขายกระเป๋าขายกระเป๋าเลยนี่
พอแล้ว
อ่ะงั้นเดี๋ยวถามถึงความประทับใจดีกว่าสำหรับการแบบใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันการทำงานด้วยกันสำหรับวง Pop Overdose
ความประทับใจครับ คือมันมันเป็นเรื่องของความรู้สึกไง
ค่ะ
เออคือแบบว่าหลายๆเรื่องบางครั้งมันก็มันก็ happy กันที่เราแบบว่าได้ออกไป work out ด้วยกันอะไรเงี้ยไปทำงานด้วยกันเงี้ยมันมันก็รู้สึกดีอ่ะซึ่งบางครั้งแบบสังคมที่เราอยู่ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ยมันไม่มีแบบนี้ไงอย่างแบบว่าเราออกไปแล้วแบบเฮ้ยเราไปเจอ
ค่ะ
กลุ่มคนฟังเพลงที่แบบว่าอยู่ดีๆก็ปาระเบิดมาเว้ยแล้วเราก็หลบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงมันมันมีมันมีบรรยากาศคอนเสิร์ต
ไหนไหนขอเล่าเล่าหน่อยหน่อยดิ
มันมีงานนั้นเราเล่นที่ไหนนะ
สุรินทร์
ที่สุรินทร์ป่ะ
อ่าใช่อันนั้นคืองานที่พวกเรารับงานกันเอง
เออ
แล้ว
อ่า
ที่สุรินทร์
ก็เขาก็จ้างไปแล้วเราขึ้นไปก็คือเราก็คิดกะว่าคงไม่มีคนดูเราหรอกอะไรคงจะไปดูวงเมนหลักปรากฏโอเคคนให้การตอบรับดูเราแล้วก็รู้จักเราบ้างพอสมควรแล้วก็
เป็นไงคะอืม
นั่นแหละเขาก็มีการอ่าก็เรื่องปกติอ่าก็ก็โยนระบงระเบิดแล้วก็หลบกัน
กระทบกระทั่งกัน อะไรอย่างนี้ก็คือผมว่าวงร็อกหลายๆวงก็คงเจอแต่พวกนี้เขาไม่ค่อย
อ่า
on tour กัน
อ่
ใช
ไง่ เขาไปเจอ
า
ใช่
ปุ๊บเขาก็ตื่นเต้นกัน
ตกใจไหมคะถามจริงวันนั้น
ยกกล้องวิดีโอขึ้นมาถ่ายเลยฮะมีระเบิดกันด้วยอะไรอย่างนี้มันก็สนุกดี
ก็อยากถามว่าแบบใครที่แบบว่าเป็นสีสันของวงเลยที่แบบว่าเวลาเครียดๆอะไรเงี้ยก็แบบสร้างความตลกให้กับวงเรา
คือเวลาสมมติแบบโตเครียดๆงานเงี้ยไอ้แท็กเข้ามาเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวเงี้ยก็โอ้เอ้ยอ่ะก็กลับกลายอันนี้ก็หายเครียดไปอะไรเงี้ยครับ
แต่ละคนจะมีมุมมีมุมตลกของตัวเองมากกว่าที่แบบว่าคนนี้มีอย่างนี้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 มากกว่าเออมาแล้วพอเวลามันมารวมกันมันก็เลยกลายเป็นสีสันมากกว่าคือมันไม่มีใครสามารถเป็นตัวชูโรงได้คนเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวเมาส์สักคนหนึ่งแบบว่าเหตุการณ์ที่ประทับใจที่แบบเขามีมุมอะไรแปลกๆอ่ะ
เอาเอาเรื่องขอเล่าได้ไหม
อะไรวะ
<laughs> ไม่รู้ตัวนะคะเอาเล่าเลยค่ะไม่ต้อง
ก็วันนั้นหลังจากที่
อ่ะ
เล่นเสร็จณจังหวัดหนึ่ง
อ่า
อ่าอ่าแล้วทีนี้ผมก็เหนื่อยแล้วเข้าเข้าห้องนอนแต่ว่านี่เขามีดื่มต่อ
อ่า
อืม
แล้วคือตอนเช้าอ่ะกำหนดการเช็คเอาท์ <laughs> คือตอนเที่ยง
ค่ะ
และตอนสิบโมงเขาเพิ่งจะเข้าห้อง ถึงสิบโมงเช้าเพิ่งจะเข้าห้องมาเพิ่งจะเข้าห้องมาบอกไอ้เฮ้ยพี่โตพี่โตเที่ยงนะรถออกนะเออเออเฮ้ยไม่นอนหรอกไม่นอนเดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวไปเลยอ่าผมก็ไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำออกมาเสร็จก็นอนคว่ำหน้าหลับ แล้วแล้วปลุกยังไงก็ไม่ตื่นลากยังไงก็ไม่ตื่นเอาน้ำเทขนาดไหนก็ไม่ตื่น
นี่ เอาน้ำสาดด้วย
ไม่ได้สาดครับคือแบบว่าค่อยๆค่อยๆหยดหยดหยดเออตื่นเถอะนะตื่นเถอะนะเช็คเอาท์แล้วนะตื่นเถอะนะ
ค่อยๆหยอดเกรงใจ ไม่ตื่น
นี่มึงไล่รูปูอะไรปะเนี่ย
เขามาทำความสะอาดแล้วนะเขาก็ยังไม่ตื่นนะผมว่าเออก็ถ่ายวิดีโอไว้ก็เก็บไว้ดูเนี่ยไอ้พี่ดูดิพี่บอกเฮ้ยมึงทำกูขนาดนี้เลย
แล้วหลังจากวันนี้ไปนะครับ Pop Overdose แตกแล้วครับ
อืมเรื่องราว ก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวขอถามถึงเรื่องผลงานเพลงบ้างดีกว่าว่า Pop Overdose เนี่ยมีประมาณกี่ซิงเกิลละคะ
Pop Overdose เริ่มตั้งมาประมาณเกือบสามปีแล้วป่ะ
เยอะเยอะมาก
น่าจะเกือบเกือบสามปี
เยอะเยอะมาก
แล้วตอนเนี้ยผมปล่อยทุกเดือน
ครับ
เยอะมาก
ปล่อย
ปล่อยจริงเหมือนปล่อยปล่อยทิ้งคือมันเหมือนหว่านแหเลยอะโดนก็โดนไม่โดนใครก็
เอ้ยปล่อย เดี๋ยว ปล่อยปล่อยปล่อยทุกเดือนนี่เพลงหรือหมาฮะ
เพลงครับเพลงเพลงครับ
เพลงนะครับ
ปล่อยทุกเดือนครับ ก็คือเนี่ยอย่างวันที่หนึ่งที่ผ่านมาก็เพิ่งปล่อยอีก
อ่า
แต่เราจะปล่อยเป็น audio ก่อนแล้วค่อยมีภาพตามมา
อ่า
อะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าถามว่ากี่ซิงเกิลแล้วนี่เกือบยี่สิบแล้วครับ
เกิน
ขอย้อนไปถึงซิงเกิลแรกเลยดีกว่าว่าแบบมีที่มาเป็นยังไงอะไรยังไงคะสำหรับซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกถ้า
เพลงอะไร
แรกจริงๆเลยเนี่ยเป็นนักร้องคนเก่า
อ่ะ
อันนั้นถ่าย เอ็ม วี กันเอง แล้ว
อ่ะ
ขายกันเองด้วย
ก็ ใช่ครับ แล้วก็คือได้ตากล้องจากช่องสามพี่เขาเป็นเขาบอกโตไม่ต้องห่วง
ค่ะ
เพราะพี่เขาเป็นตากล้องของนักข่าวอาชญากรรม
ห่วงไหมคะ
เขาบอกว่าพี่ถ่ายศพยังถ่ายได้สวยเลย เพราะฉะนั้นโตไม่ต้องห่วงเลย พี่ถ่ายมีโตสวยแน่นอน คือเพลงแค่อารมณ์อ่อนไหวตอนนั้นนะครับ แล้วก็เขียนเองช่วยๆกันเขียน
ค่ะ
ถามว่าสำเร็จไหมก็ประมาณนึง
ประมาณหนึ่ง
แต่ว่ายอดดาวน์โหลดก็บอกตรงว่ารับไม่ได้จริงๆครับ ปีแรกได้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
งั้นถามถึงซิงเกิลที่สองเลยดีกว่าเขาบอกว่ามันต่างจากซิงเกิลแรกมากๆเลย
เพลงเพลงช้าครับ
ค่ะ
รักบ้างได้ไหม
อืม
อันนั้นเป็นความตั้งใจ เพราะว่าอยากทำเพลงเพราะ แล้วมั่นใจมากว่า
เพราะ
ต้องเพราะคือคือโจทย์คือทุกคนในทีมต้องเพราะแล้วก็เสิร์ฟให้น้องคนนู้นคนนี้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็มั่นใจว่าร้อยคนฟังต้องบอกว่าเพราะทั้งร้อยคน
ยังไงคะสรุปมา
โอเคครับ อันนี้เยี่ยมเลย
เพราะ
แล้วก็ส่วนของวงก็มีทีมที่คิดเมโลดี้เป็นคนสิงคโปร์ด้วย ซึ่งอันนี้มันก็จะเก่งในเรื่องเมโลดี้แล้วเราก็ตอบโจทย์ตรงนั้นได้
ค่ะ
แล้วก็ทำ เอ็ม วี แล้วเพลงนี้ก็ได้ recover เป็นนักร้องสองคนเลย
อ่า
จากคนแรกที่พอมันออกไปปุ๊บ แล้วเรามาได้ค่ายค่ายหนึ่ง ก็เป็นไอ้เจ้านี่ร้อง
ค่ะ
แล้วพอตอนเนี้ยก็กลายเป็นว่าพอเราออกจากค่ายนั้นมาสัญญาลิขสิทธิ์นั้นก็เลยเป็นของค่ายนั้น
อ่า
อ้าว
ซึ่งเราก็เอามาทำอะไรไม่ได้ต้องรอเวลาต้องรอเวลา
เอาเอาเพลงออกมาไม่ได้แล้ว แล้วสำหรับการรวมตัวกันนะคะที่แบบรวมตัวกันเป็นวงใหม่เนี่ยเอ่อมีซิงเกิลล่าสุดออกมาหรือยัง
ครับ ก็เป็นซิงเกิลเอาที่เป็นมีภาพ เอ็ม
ค่ะ
วี ล่าสุดเป็นเพลงในสมองนี่แหละครับ
อืม
ก็คือพูดถึงเรื่องของแบบว่าบางทีคนเราเนี่ยสมองคิดถึงเขาเนี่ย แต่ทำไมใจมันต้องลอยไปตามสมองทุกทีเลย เหมือนแบบว่า
อื ม
คนเราเวลามันเฮ้ยเราคิดถึงเขาเราเจ็บใจอ่ะมันซวย เจ็บที่ใจแต่สมองมันไม่เคยจำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
เหืมือนแบบว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นตัวแทนของหัวใจบอกเฮ้ยนายสมองนายหยุดคิดถึงเขาได้ไหมเนี่ย
ม
ฉันเป็นเพียงแค่ก้อนเนื้ออยากทำหน้าที่ของฉันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยากให้สมองหยุดคิดถึงเขาใจเพราะเองคิดถึงอะข้าซวย
อ่า
อะไรประมาณ
อ่างั้นเดี๋ยวขอถามถึงอ่าให้พี่ๆเนี่ยฝากผลงานเลยดีกว่า
ขอบคุณงานนะ
ค่ะ
ครับช่วงนี้ก็ ก็ต้องขอฝากนะครับวงน้องใหม่ จริงๆมันก็ไม่ใหม่แล้วมันก็นานแล้วนะครับ
ค่ะ
นะหวังว่าคงจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับ ก็ฝากช่องทางการติดต่อของพวกเรานะครับ เข้าไปคุยกันได้ครับใน Facebook นะครับ
อืม
ก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Pop Overdose นะครับ P O P O V E R D O S E นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตอบทุกๆคำถาม
ใช่ เข้าไปกดไลค์กันเยอะๆครับตอนนี้ไลค์ถล่มทลายระวังระวังพันห้าแล้ว
อ่ากดไลค์กันเยอะๆครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปใน
ระวังระวัง
YouTube นะครับ มี Pop Overdose Channel ด้วย
ค่ะ
ใช่
อ่า Pop Overdose Channel
เข้าไปดูกัน เยอะๆครับ อันนี้ก็วิวถล่มทลาย
อ่า
ค่ะ
เท่าไหร่แล้ว
เอ่อแปดร้อยสี่สิบห้า viewer อ่ะ
โอเคเยี่ยมเลย
ขอยอดดาวน์โหลดเลยค่ะอ่ะจัดไป
ยอดดาวน์โหลดคือดาวน์โหลดตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนบริษัทอยู่ครับตอนนี้อยู่ในช่วงการเจรจา
อ่า
แล้วก็คือเขากำลังต้องการเอาเราไป
ครับ
present เหมือนเอาไปโปรโมท แต่ว่าให้เราคิดเองทำเองหมดเลย แล้ว
ค่ะ
ครับ
เขาก็แค่หยิบเราไป ประมาณนี้ ตอนนี้ก็เลยรหัสดาวน์โหลดเดี๋ยวต้องติดตามในแฟนเพจแล้วกันเร็วๆนี้
ค่ะ โหแล้ววันนี้นะคะ
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ Pop Overdose มากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณน้องด้วยครับ
ก็โอ้โหวันนี้เนี่ยก็พูดคุยกันถึงพริกถึงขิงเลยนะสำหรับช่วงหน้านะคะโอ้โหรายการของเราเนี่ยก็ยังอยู่กับพี่ๆค่ะเดี๋ยวจะให้พี่ๆเนี่ยพาทัวร์เลยดีกว่าสำหรับบ้านหลังที่สองที่อยู่ฟรีผ่านฟรีมา
ครับ ใช่ครับ
นานแล้ว ว่าเป็นยังไงนะคะต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ